ในบ้านในบ้านโตวิ่งนอกตัว
โอ้โห ตะชี้หลัง
หมดหมด
เหมือนแล้วมั้ง
หมดหมด กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับผมชีวะนะครับเกม Call of Duty Mobile กันอีกแล้ว อ่ะวันนี้รอบ จะว่ารอบดึกหรือรอบเช้าวะ มันตีสี่แล้วเพิ่งตื่นนะ จังหวะนี้ก็เพิ่งตื่นเหมือนกันนะอ่ะ วอร์มเลยแล้วกัน ลอยฟ้า เออลอยฟ้า ไอ้เงืดอีหลีเลยแบบนี้
ไอ้เงืดอีหลี
โอ้โหหวานหวานเลยจัดมาดิ
จัดมาดิ
ไอ้เงืดอีหลี ตามมาดิตามมาดิ อืมอืมซอง บูบะบูบะ
มันตามมานะ
เพิ่งลงอีกตัวหนึ่งเพิ่งลงอีกตัวหนึ่ง ลงชายหน่อยวะ
เออจัดมาดิ
อ้าวตายหรือ
มีอีกมีอีก
เฮ้ยข้างบนนี่หว่า
บนหัวผมบนหัวผม โดดหนีปะ
โดดโดดโดด
โดดหนีว่าโดดจุก
จุกจุกจุก
โดดเลย
แน่ยังมีการเดินมาแม็กเพิ่มเติมนะพ่อหนุ่มคนเนี้ย
จุกไปหนึ่ง
โอ้ปืนโคตร
ต้องกินต้องใช้อ่ะนะ
ปืนโคตรสปลังเคเลยตอนนี้
เอ็ม สิบหก อะพี่ ผมมีแต่ เอ็ม สิบหก อะ
ลิงจอนี่หว่า
โอ้โหก่อแตกแล้ว
เราไปสอง
อีกนิดนึง เอาเถียง
ยิงใครวะน่ะ เอาวาร์ปวาร์ปวาร์ป
กระสุนผมหมดนะเกาะผมหมดแป๊บนึง
ตายเลย
ไอ้ตัวโฮเดนน่ะอยู่ไหน
ไม่เห็นนี่
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ในบ้านในบ้านโตวิ่งนอกโต
โอ้โหตัว โอ้ยคิตตี้วะเนี่ยมันขึ้นมาอีกแล้ว
Surprise, motherfucker.
ตะชีที่กล่องผมตัวหนึ่งอีกอีกหนึ่งตัว สองตัวสองตัว
เฮ้ย
ตะชีหลัง
ไปคุยกับลากมะม่วงไอ้หน้าหีไป
อันนี้บอดแล้ว หลังอีกตัวนึง หลังอีกตัวนึงพี่
โอ้ ทุลักทุเลงเลยวะ <laughs> ทุลักทุเลงเลยวะ
นี่ไงได้ได้ไฮไลท์เลยแมตช์เนี้ย
โอ้มันเซตลิงจอมันก็คงไม่ใช่นะแบบนี้
หัวรอบ
โอเค ซัดไปสี่เลยเมื่อกี้ ซัดไปสี่เลย
ว่าจะไม่มีเพื่อนเล่นจะออกไปเซเว่นไปหาอะไรกินแล้วเนี่ยเห็นตะชีออน
คงต้องหาอะไรกินเหมือนกันเลยเนี่ยเล่นน่าจะเล่นถึง เก้าโมงเช้าเลยเนี่ย ยาวไปไหม
เอาผ่อนด้วยนะ
ฟิตจัด
มันมันมันจะยาวไปไหมวะ คือถ้านับจากเวลานี้มัน
เออ เออ
ห้าชั่วโมงเลยนะ
เออ เล่นเหมือนคนไม่เคย ไม่เคยได้เล่นน่ะ
เล่นเหมือนคนไม่เคยได้ขึ้นแหมนานๆทีหยุด
เออ
อันนี้คืออะไรเป็นเด็ก
เขามาหยุดงานเหรอ
นะ ไม่พรุ่งนี้ทำงานแล้ว
รอตรงนั้นแหละรอตรงนั้นเดี๋ยวผมลงตรงนั้นด้วย
พรุ่งนี้ทำงานแล้ว
ถึงเปล่าวะ
โอ้ไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกที่อื่นเลย หมายถึงว่าหมายหมายถึงว่าโดนโดนยิง
ไม่โดนน่าจะดีกว่านะ
โดนโดนยิงได้ลูกหนึ่งอะ
อืมมีกระสุนครับ
กระสุนซองไหม ก็
ไม่เอาแล้วก็เดี๋ยวให้ให้พูด
ก็ก็ ไประยะเรานั่น
อุ้ย แกงเลือดร้อนนะ
ไปเอามันดิ ไปเอามันดิ
ห้าวห้าว รายนี้น่าจะต่างชาติ เล่นเล่นบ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 น
เอาเป้าเนี่ย
Enemy vehicle.
ไอ้เหี้ยติดแถบ
Ladify น้อง
The airdrop is coming.
สวย ข้างบนอีกตัวนึงไงภูบนหัวบนหัว เติมต่อแป๊บ
หืมโดน เฮ้ยโดนเนี่ยน่ารำคาญจริง
ข้างหลังนี่นี่ตรงนี้นี่นี่ปุ๊
ข้างหลังมี ข้างหลังมีข้างหลังมี
กระสุนหมดแล้วนะ
บอทหรือเปล่านะ
กด กระสุนเกลี้ยงพอดีเลย
ยิงฟรีเมื่อกี้
แพทริกคุง
ฮะ
ชื่อแพทริก ว่าเดนพี่ชีนี่ใส่แม็กไอ้นี่มาปะเนี่ยแม็กออกสองนัดมาเนี่ย
ไม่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 ใส่ไม่ใส่อะไรเลย ใส่แค่ของแต่งอะไร แม่นยำ แคทแคทมีคนเปิด airdrop เขียวอะ ไปดูไหม
ลงมากลางวงเลยผมเมื่อกี้
ที่มันมีแถบตรงนี้ด้วย
อ้าว
นี่ยายาที่ผมมีอันหนึ่ง ไปเลยไป เดี๋ยวเอาดีกว่า
ยังยังได้ไม่ครบใช่ไหม เฮ้ย
เฮ้ยมีตัวพี่
มันจะเอากันเหรอ
ตัวตัว
ลงมาไหนวะข้างล่างเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
แต่มันขึ้นมาสองตัวเลย
นี่ยังดาวอยู่
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างยิงขึ้นมา
Surprise, motherfucker.
อู้สองตัวเลยเหรอ
สามเลย
บนหัวบนหัวไอ้ปูไอ้ปูบุกข้างหลังบนหัว ไอ้เหี้ยหายเฮ้ยดึงดึงจามา
ตัวตัว
พี่ไปเล่นพี่
นินจานินจาข้างบนไอ้ปูไอ้ปูอย่าดึงไอ้นินจานินจานินจา
ตายไปเถอะไอ้หน้าหี
สวย เฮ้ย
เฮ้ย
หลัง
ข้างหลังมา
มาเรื่อยๆให้
อีกตัวพี่
ตายแล้วเกิดใหม่ไอ้หน้าหี
มันง้างอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย
เออ เฮียเมื่อกี้นินจามาดีนะไม่ชุบ เมื่อกี้เอาปืนเนี่ย
อย่างผมยังไม่เอาปืนเลย
ผมเอาแล้วผม โคตรเกลียนะหายตัวแล้วยืนเนียนอยู่
โคตรเกรียนเลยให้ตัวละยินเนียนอยู่
โดนยิงฟรีเลย สามตอนนี้สามสิบคิวแล้วเนี่ย
หมายถึงรวมกันทุกคนใช่ไหม สนใจปืนอะไรเปล่า
ไม่คนเดียวเนี่ย ไม่เอาอ่ะอยู่ที่คนถือปืนอะไรผมมันก็โหดหมดอ่ะนี่
โอเค เฮ้ยไอ้นี่ดูแคทดูแคทไอ้โหลดเอาลูกนั้น โอ้ไม่มีสโนว์บอร์ดกับเขาไปด้วยดิ ไม่ทันแล้ว
เด็กหัวทิ่มแล้วเนี่ยเร็วผมคุณได้สามคิวเองเนี่ย ไม่ได้ยอดเนี่ยส่งยอดไม่ได้อ่ะ
ส่งยอดไม่ได้ ขึ้นเขาหรือเปล่าวะ รถอะไรอะข้างหน้าข้างบนอะบนหอคอยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยเจอด่าน
เออตายแล้วกู สามตัวพี่
โอ้เจ็ดตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเล่นก่อนนะ
เล่นก่อนเล่นก่อนเลยไม่ต้องดึง ไอ้เชี่ยไปยืนโง่เลย
หลบไปแล้วคุณได้ ไปเย็นนะลูกพี่เลยอะแต่สองตัวนะ
งามไส้
Surprise, motherfucker.
ไปคุยกับลากมะม่วงไอ้หน้า
หมดหมด
หมดแล้วมั้ง
หีไป
หมดหมดหมด
ก็ยังไม่ได้ยอดเหมือนเดิมนะ
ยัดเลยจังหวะนี้
คือเหมือนเข้ามารับส้นตีนน่ะ
ดีนะมีแจ็คด้วย
ไม่มีโล่อะตายเมื่อกี้โอ้โห โล่กันแล้วก็
ฮีโร่
กระสุนแม่ง <laughs> โคตรเหี้ยเลย
ขึ้นมาเป็นหาผลน่ะ
เฮ้ยเป็นอะไรวะเนี่ยมือมือไม่นิ่งเลย
พอนุ่ม
Motherfucker bro สุดลำเลย
มันไปไหนแล้วพี่
โดดไปโดดไปโดดไป
บ้านบ้านบ้านวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้าน
ไม่เห็นได้ยินเสียงเท้า
โดดไปอินเทนขวามือโดดไป
มีตัวมีตัวมีตัวใหม่นะ
ไอ้หน้าหี
เฮ้ย นน นน
โอ้ย
ปูจุบหน่อยปู
ทั้งโดนทั้งเจ็บไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมผมแย่เหมือนกันนะผมแย่เหมือนกันนะ
เฮ้ย นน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 เฮ้ยปูปูขวาขวา
นนก็โดนทั้งโดนทั้งแถบอยู่พี่
บาเลตต่องเยอะปู
ซ้ายพี่ ซ้ายไม่ใช่ขวา
เออนั่นแหละ บาเลตวะ บาริตอยู่นอกเมืองอะ
โดนล้อมเลยนะเนี่ยพี่ บ้านนี้ตัว
บ้านตรงนี้ตัวหนึ่งว่ะ เห็นรอยตีนไหม
อุ๊ยอุ๊ยปืนอะไรอะ
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ขึ้นมาเป็นนนตัวนะ บนสุดเลย
อยู่ข้างบนว่ะ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยโดนทั้งแถบโดนทั้งอะไรวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยโอ้โหเสียข้างหลังแม่งมีสไนป์ บายเลยดิ sniper คูงอยู่ไหนนะ อ๋อโอ้โหแม่งโผล่แต่หัวแม่งอยู่หลังหินนะ
นู่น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 
ระวังนะพี่เนี่ยสองตัวเลย
เกาะแตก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 เอ้ยยังไม่แตกโดนโดนเกาะโดนเกาะเกาะแตกแล้ว
อุ้ย
อีกตัว
เห็นเห็นสองอะพี่เมื่อกี้นะเห็นสอง
เออ
หลุดเอาหลุดเอาหลุดเอา
มีอีกไหมไอ้งามไส้
น็อก เฮ้ยให้ส่งเคราะห์ให้ไหมประดม
ขวาขวาพี่ขวาพี่
ตาย
เฮ้ย ยิงเยอะจัดตอนนี้
สิบหกเลยเหรอโอเค อ่าเป็นไงกันบ้างครับผมบอกก็ มันๆกันไปนะเดือดอยู่นะเอ้ยไม่ใช่มันไม่เดือดให้ตาย ก็ไปละ หาหลับหานอน